ข่าวเศรษฐกิจครับเริ่มต้นกันที่การยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองดูแลและป้องกันไม่ให้แรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ซึ่งกระทรวงแรงงานครับจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รุ่นที่หนึ่ง โดยมีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานครับเป็นประธานเปิดการอบรมโดยการฝึกอบรมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและป้องกันการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมจะได้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์การให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามหลักกฎหมายสากลซึ่งจำเป็นต้องมีการเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้แก่เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานเพื่อให้สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพและทำให้ประเทศไทยนั้นได้รับการจัดอันดับในรายงานการค้ามนุษย์ที่ดีขึ้นจากปัจจุบันไทยอยู่ที่ระดับเทียร์สอง